สวัสดีจ้า ยายทิพย์พามาอีกแล้ว ออกจากป่านั้นก็มาป่านี้จ้า ป่านี้จะอยู่ริมห้วยนะคะ มาลุ้นกันดูว่าจะมีหน่อไม้ไหม อึ๊บ โอ้ย มีแต่รอยคน โอ้ย นี่ เจอแต่หน่อเล็กๆ รอยคนเข้ามาหาจ้ะทุกคน เนี่ย เขาหักเอาไปแล้ว มีแต่หน่อน้อยๆ นี่แหละ รอยคนมาหาจ้า นู่น ริมน้ำก็มีหอยโข่ง รอยคนมาหาแล้ว มาเที่ยวนี้ไม่ทันเขาแล้วจ้า มีแต่รอยคนมาหา เขาหาแล้วเขาก็เขี่ยใบกบไว้ บ่เจอเลย เจอแต่หน่อเล็กๆ กำลังขึ้นจ้ะ ป่านี้เหมือนกัน เจอแต่หน่อเล็กๆ เนี่ย มีแต่หน่อเล็กๆ ดูสิ เนี่ย รอยเขาหักออกไปแล้ว ป่านี่ก็บ่หมานเหมือนกันจ้ะ ป่านี่บ่หมานเลย เจอหน่อเล็กๆ เหมือนเดิมเลยจ้ะทุกคนนี่ เจอแต่หน่อเล็กๆ รอยเขาหาเอาไปแล้วค่ะ เนี่ย หน่อที่เล็กๆ ยังไม่สวยเหรอนี่ ดูสิ รอยหักเอาไปแล้ว ถ้ามาเมื่อวานหรือวันก่อนจะมีอยู่ เจอกำลังขึ้นหน่อหนึ่ง นี่จ้ะทุกคน สวยอยู่หน่อนี่ รอดพ้นสายตาเข้ามาได้ยังไงหนอนี่หนอ เจอนั่นแหละจ้ะ หน่อเดียวนี่แหละที่สวย นอกนั้นก็เจอแต่หน่อเล็กๆ คนเขาก็หาไปกินไปรับประทานละจ้ะ เจอแต่หน่อเล็กๆ ที่เขาไม่เอา เนี่ย รอยเขาหักเอาไปแล้วจ้ะทุกคน ตัวอะไรลอยไปอยู่นู่น เธอมากินหน่อไม้หรือจ้าเจ้าทอง ป่าเดิมที่เคยมาหานั่นแหละจ้ะ เนี่ย เจอแต่หน่อกำลังขึ้น หน่อเท่านี้จะกินไหมเนี่ย โอ้ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งจ้ะ ป่าหน่อไม้ริมห้วยไปทางนู้นเลยจ้ะทุกคน คนเขาก็หากินมันก็เลยไม่มี บางครั้งก็มาเจอ บางครั้งก็ไม่มาเจอ ไปแล้วจ้า วันนี้บ่โชคบ่หมานเท่าไหร่เลย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เจอกันใหม่